นี่นะครับท่านผู้ชมความสุขนะครับของคู่นี้นะครับดูนะครับแม่เล็กดีใจมากนะครับ ดีใจกว่าเจ้าเป็ดออกมานะครับเจ้าบุญถึกเพราะว่าเป็นคู่แรกที่จับมานะครับท่านผู้ชม ดูนะครับนี่นะครับเพราะว่าติดสัตว์เต็มที่นะครับอายุประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนสามเดือนกว่าๆนะครับผมไม่ได้ปล่อยเลยนะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยกับ เรื่อง เอาไปเล่นในสวนในอะไรนะครับ ดูนะครับ ดูดูไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับดูนะครับแม่เล็กสุดยอดเลยนะครับ ดีใจมากนะครับ โอ้โหโอ้โหดูนะครับ นะครับ ตัวไหนออกมาไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกมานี่สุดๆนะครับ ดีใจสุดๆนะครับ ก็เป็นคู่แรกนะครับ ที่มาก็มาด้วยกันนะครับ ตอนแรกนะครับ คู่นี้นะครับ เจ้าบุญถึกกับแม่เล็กนะครับ ดูนะครับ ก็จะลองปล่อยมา โอ้จะขึ้นแล้ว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 จะปล่อยมาวิ่งสัก ครึ่งวันนะครับ ยังปล่อยถาวรไม่ได้นะครับ รอ รออย่างเดียวนะครับรอก็ข้างในนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ดูนะครับ ดีใจมากนะครับ นี่นะครับ เอาเอา เอาเอาเอาแม่เล็กจะขี่บุญถึกแล้วจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนกัน จะไปไหนกันลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับดูครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าคู่นี้จะเล่นกันรุนแรงนิดนึงนะครับ เจ้าบุญถึกนี่ ร้อนครับร้อนครับท่านผู้ชมดูอ่างน้ำเล็กวันนี้น้ำไม่ไหลด้วยครับดูนะครับ นี่นะครับ ความสุขของเขานะครับ นะครับ ผมก็ ต้องยอมรับกับความเสี่ยงแล้วก็คอยดูอยู่ห่างๆนะครับ จะขังตายเลยก็ไม่ได้นะครับขังปิดเลยเพราะว่า หมูป่าสัญชาตญาณเขา ต้องได้เล่นต้องได้วิ่งนิดนึงนะครับ นะครับ และคู่นี้นี่เขาเป็นเป็นคู่ที่มาด้วยกันตั้งแต่ทีแรกนะครับ รักกันมากนะครับ คู่นี้นะครับ แต่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ จะติดดื้อนิดนึงนะครับ พูดไม่ค่อยฟัง นะครับ แม่เล็กถ้าบุญถึกอยู่ข้างนอกนี่ไม่ฟังพ่อเลยนะครับ ดูนะครับ ดูความสุขของเขานะครับ ดูนะครับ <laughs> อันนี้ตัวตัวเมียนะครับนี่ตัวเมียนะครับ ตัวแม่นะครับ อันนี้คุณสามีนะครับ ดูนะครับ หลายวันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ออกมาเกือกไม่ได้เล่นเลยนะครับโลกข้างในเดี๋ยวนี้เป็นปูน เราไม่ได้ใส่น้ำใส่โคลนให้เขาเล่นนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ความสุขของเขานะครับนี่โอ้ยแล้วมาสะบัดใส่พ่อทำไม โอ้ ไปไป จะไปไหนกันต่อโอ้โหโอ้โห โอ้โหได้ที่ละเอาเอายังไงต่อเอาที่รักฉันคิดถึงเธอแล้วเกินเอาคุยกันให้เรียบร้อยเอา เอา ไปต่อไปต่อเอาสลับกันลงกันนะไปลงหลุมนู่น กลับมาบุญถึงมาลงหลุมนี่เอา โอ้โหโอ้โห โอ้โห นะครับในรอบ สามเดือนนี้นะครับดูนะครับ ก็ตอนนี้กำลังหาวิธีนะครับ เต็มที่ กับทุกอย่างนะครับ เต็มที่เพราะว่าหาทุนหาอะไรนะครับ ให้ให้ขยายได้อยู่ อยู่ในป่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ เราเราเลี้ยงตั้งใจจะเลี้ยงเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดนะครับ นะครับ นี่นะครับแม่เล็ก สลับกันสามีไปนู่นนะครับ ก็ตัวอื่นออกมาก็จะไม่เหมือนบุญถึกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ บุญถึกนี่ แม่เล็กจะค่อนข้างดีใจนิดนึงเดี๋ยวเมื่อวานพี่แฝดคนกลางออกนะครับวันนี้บุญถึก บุญถึกออกนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะสลับเอาพี่ถึกเข้าแล้วก็ เอาพี่แฝดตัวเล็กออกมานะครับแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ ต้องสลับกันออกมาวิ่งนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมฝากติดตามฝากให้กำลังใจคู่นี้ด้วยนะครับ นะครับออกมารอบนี้เดี๋ยวเราได้ได้ได้ผสมพันธุ์นะครับขอให้ได้ลูกกันเร็วๆนะครับดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ